เกียร์ทางโน้นอ่ะ
โอ้โชเฟอร์ทำไมโชเฟอร์ทำไมครับเพชรพักอาพักมือหนู
เกียร์เนี่ยเกียร์ต้องใส่ด้านหน้าถอยหลังอ่ะ
เออ
เออ มัน save เกียร์ตรงนั้นแหละ
เบิ่มเด้งปลดสตาร์ทไม่ติดเลยคันนั้นน่ะ ดูเสียกบ ตื่นเต้นได้รถใหม่ใส่เกียร์เข้าผิดถูกเลยนู่นู่นู่ นู่ นี่ เห็นแต่อย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะรถไถนะดูอ่ะ หาเกียร์กันสี่ห้าทันนู่นนะสี่ทันห้าทันน่ะนะ นู่นู่นู่ เห็นไหม นู่นู่ นู่ <laughs> สงสัยบ้านสรอยตายเลย
ตุนยกเบี้ยไปร้อยไปลัง้
โอ ย บ้านรถทำไมบ้านสรอยตายเลยนี่มือนี่ออกกำลังละเว้ยเลย ดูอ่ะ เหตุเกิดยังไงมันก็เกิดดูอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆสตาร์ทไม่ติด
น่าจะก็
เออ ก็บ่าเอาอะไรมาสรอยก่อนมาครับ
ตายยายเธอ
สงสัย
พวกพวกแบบเปล่าเนี่ย
ตายเลยเนี่ย เออ
มันยกไม่ได้เลยมันติด
เออไฟมันกระพริบเลย
ฟิไหม
ที่สองครับ
พวกแบตน่าจะหลวมเมื่อกี้
เออไปแล้ว
ใช่ไหม
อ๋อ
ขยับรวมใหม่ขยับใหม่
เป็น
ไม่ไฟกับพอ
เป็นกับ
ยกไม่ได้อะมันติด
ขั้วเบ็ด
ไม่ร้องอ่ะ
มีมีอันนู้นไหมมีเจไหมในหมุน
นี่ รถไถ
นี่เดี๋ยวนี่เจนี่
ยากแล้วตอนนี้ตรงนี้ครับ
ครับแต่เลื่อนเสียบตรงไหนแม่
แล้วสตาร์ทไม่ติด
อืม
เพราะอะไร
พวกแบตรวม
ขั้วเบ็ดหลวม
ไม่รู้
ขั้วเบ็ดหลวมแกรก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 
ก็เบอร์เบอร์อะไรอ่ะ
หมุนนั่นเลย
แล้วเจอเลื่อนข้างๆกันแหละ
ไม่หมุน หมุนแต่อันสีดำมันก็เปิดขึ้นได้ดิ
เนี่ยมันปิดทางโน้นมันปิดรถมันหายแล้ว รถมันหาย นี่นี่นี่
แอลห้าศูนย์
ไม่ได้หรอก
ปกติแล้ว ปกติแล้วคูโบต้าเนี่ยมันเกียร์มันตรงไหนมันติดอยู่ก็จ้างมัน
นี่มาดูครับไม่น่าติดเลยติดนิดเดียวเอง มันเป็นดินทรายครับ อ่อนนอก
ติดนิดเดียวเอง
แข็งนอกนุ่มในนี่เหมือนทุเรียนแหละ อ่อนนุ่ม นุ่มข้างนอก อันนี้นุ่มนอก ข้างในทึ่นทึ่นดูวะขนาดเดินจะลิกแล้ว อันนี้ L สี่สิบเจ็ดครับ ติดสองรอบครับงานนี้ เหมือนจะไหวแต่ไม่ไหวครับดินมัน อ่อนมากครับ เดินก็ยบยาบยบยาบเลยครับ เดี๋ยวมา ชมคันนู้นเกิดอุบัติเหตุครับ อยู่ๆ
ติดไอ้นั่นข้างบนอีก เอ๊ะพอพอล้วงได้อยู่มั้ง
อยู่ๆก็หยุด แงกเลย
รวมไหมมาตัน
อืม
รวมเหรอ โอ้แบตมันหลวม
อยู่ๆก็งักเลย
เอ้ย
อืม
ขึ้นไหม
สะบัดจ้ะ
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นเลยนะ
เฮ้ย ปันไหนเอง โอ้นี่ทำมาคนเดียวนี่วุ่นเหมือนกันเนอะนี่ โอ้ เนี่ยถ้าอยู่คนเดียวอาจจะงงเลยไม่ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เออ งงแน่นอนครับ ดีนะที่มี คนเชี่ยวชาญมา ไม่งั้นอาจจะมืดมนได้นะครับนี่ เพราะมันไม่รู้สาเหตุครับอ่าได้แล้วได้แล้ว แบตหลวมแบตหลวมอู้แบตละลุงแบต
จอดเกิน
<laughs> อันนี้อันนี้เหตุสุดวิสัยจริงๆครับนี่โอ้
ดูอ่ะขนาดวิ่งไป
<laughs> นี่ ดูว่า <laughs> โอ้ ดูว่า วิ่งมาติดซื่อๆเลยนี่ อืม โอ้ เอาเดี๋ยวดูกันดึงต่ออีกสักครั้งหนึ่งครับ โอ้ไม่น่าติดเลยนี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยขึ้นแล้ว ยังไม่ทันหายใจเลยอุ้ย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> โอ้ <laughs> โอ้พอแต่ติดแหละดูดินวะ เป็นมันเป็นดินทรายบนอันนี้ มันบวมดินบวม ดินบวมครับ หยับหยับ อันนี้ถ้าเอารถคันนั้นกลับบ้านนี่เป็นเรื่องเลย เสร็จแล้วครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับที่ตามรับชมครับสำหรับ คลิปนี้ก็ มันเหตุสุดวิสัยครับ ขับมาดีๆติดเลย ขอบคุณครับที่ตามรับชมครับ